สวัสดีครับ ผมคือเจมส์ JZB ครับ แต่พวกคุณก็ไม่เรียกผมเจมส์หรอก ผมออกไปข้างนอกพวกคุณก็เรียกผมแต่พี่ก้อง พี่ก้องห้วยไร่ กูเนี่ยเจมส์เจมส์ห้วยม่วง ไม่ใช่ก้องห้วยไร่ หน้ากูเหมือนก้องห้วยไร่ตรงไหนวะ โอเคมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ ย้อนไปเมื่อประมาณปี สองพันหก ครับ ในตอนนั้นเว้ย YouTube เนี่ยยังเป็นสมัยที่แบบว่าอยู่ในยุคบุกเบิก มันมีเด็กคนหนึ่งเว้ย มีชื่อว่าโนแมนคอคาโนสกี้ โอ้ชื่อแม่งอ่านยากมากไอสัตว์เป็นชื่อเยอรมัน คือเด็กคนนี้ครับ เป็นเด็กที่หัวร้อนมากๆ ก็คือเป็นคนที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็อัปโหลดทาง YouTube แม่งขวางจังวะ ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยกูจะดู เจ วี คีย์บอร์ดอยู่ไหนวะไอ้แม่แย่ เฮ้ย คีย์บอร์ดอยู่ไหนเอ้าแม่งอยู่นี่เองนี่หว่า เฮ้ย เจอละ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยไอเด็กหัวร้อนโนแมนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับเขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับแล้วก็เลิกพฤติกรรมหัวร้อนในการเล่นเกมนะครับเขาไปเอาดีด้านการเพาะกายเว้ยเออเอาดิเชื่อไหมว่าในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยพี่แกลงแข่งยกน้ำหนักด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเองจริงๆครับใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าโนแมนคอนโนสกี้ชื่ออะไรของมึงเนี่ยจะกลายเป็นคนใหม่นะครับก็ถือว่าน่าชื่นชมนะไปเอาดีด้านการเพาะกายแทนอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงเวลาเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยใช่ครับโลกใบเนี้ยเราทุกคนมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละครับไม่มีใครอยู่แต่แบบเดิมๆนะครับทำให้ผมนึกถึงดาราชายคนหนึ่งครับชัยอาเลอบัฟเขานะครับก็คือพระเอกทรานส์ฟอร์เมอร์ภาค หนึ่งถึงสาม นะฮะในบทแซมวิกวิกกี้คือต้องยอมรับว่าชัยอาเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นดาราที่ฮอตนะคือเป็นดาราที่แบบว่ามีความสามารถสูงในการแสดงเป็นเด็กที่น่าจับตามองครับแต่ใครจะไปเชื่อว่าในปัจจุบันไอ้เหี้ยชัยอาเนี่ยแม่งเปลี่ยนไปครับผมจากหน้ามือเป็นหลังตีนพฤติกรรมความติดความบ้าความเกรียนของแกมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยใส่หน้ากาก I'm not a famous anymore แปลเป็นไทยนะครับไม่รู้แปลว่าอะไรไปเปิดหา Google เอาเองนะครับผมคนบ้าอะไรใส่หน้ากากไปออกงานมึงหายใจยังไงเนี่ยกูถามจริงนี่ยังเป็นวีรกรรมที่เรียกได้ว่าเล็กๆน้อยๆของแกนะครับหนักจริงๆเนี่ยก็คือการทดสอบตัวเองครับด้วยการเข้าไปติดอยู่ในลิฟต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนที่ไหนแม่งเขาจะทำวะเฮ้ยกูแปลกใจแค่อย่างเดียวไอ้เหี้ยที่ไหนไปบ้าตามมันเข้าไปติดอยู่กับมันและก็ยังรวมไปถึงโปรเจกต์ของพี่แกนะครับนั่นก็คือการไล่ดูหนังของตัวเองตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันครับคือช่วงนั้นเว้ยเป็นช่วงที่แบบแกไม่รับเล่นหนังเลยจะดูหนังของตัวเองอย่างเดียวครับและมันยังมีช่วงหนึ่งเว้ยที่พี่แกเนี่ยไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Fury ของเดวิดเอเยอร์เว้ยและเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับสงครามเว้ยด้วยความที่ชัยอาเนี่ยแกเป็นคนที่ทุ่มเทในการแสดงครับและแม่งทุ่มเทเกินไปไอสัตว์เพื่อให้ได้ความสมจริงของตัวละครเนี่ยแกไม่ยอมอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยจนผู้กำกับแล้วก็ตัวนักแสดงอย่างแบรดพิตต์เนี่ยต้องออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงเลยครับผมไม่รู้ว่าออกมาเตือนหรือกูเหม็นปากกันแน่นะ
หัวหน้าครับผมหยุดอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้าใกล้กูเออหัวหน้าครับไอ้สัตว์อย่าแตะกูอะไรหัวหน้า
มึงแปรงฟันปะเนี่ย
หัวหน้า ปากผมเหม็นตรงไหนครับหัวหน้าที่มึงยังจะถามอีกเหรอเนี่ยมึงไปอมขี้ที่ไหนมาวะ
หืม เชื่อ ไอ้พวกรังเกียจ ถึงแม้ว่าแกจะบ้าหรือติดไปหน่อยแต่ว่าถ้าในวงการภาพยนตร์เนี่ยแกถือว่าเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับคนต่อมาเนี่ยเป็นคนที่ผมค่อนข้างใจหายเลยนะเพราะว่าเป็นคนที่โตมากับเขานะครับเขาเป็นนักแสดงในวัยเด็กที่ผมชื่นชอบเลยนะครับแบรนเดอร์ฟิชเชอร์นะครับผมเออคือตาแบรนเดอร์เนี่ยในตอนเด็กเนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่าเขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างหล่อมากคือหล่อควายตายวัวล้มเลยครับท่านผู้ชมในบทบาทเรื่องจอร์จทาซานเจ้าป่าเนี่ยคือแกหล่อสัสๆเลยนะในตอนนั้นหรือจะเป็นเรื่องเดอะมัมมี่ไอ้ทรงผมแสกกลางเนี่ยเป็นทรงผมที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กช่างหลายต่อหลายคนในยุคนั้นเลยนะครับผมคือแม่งหล่อมากไอ้เหี้ยแต่ใครจะไปเชื่อครับว่าในปัจจุบันแกจะกลายเป็นอย่างนี้ ไอ้สัตว์คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าที่แกหุ่นเปลี่ยนไปขนาดนี้เพราะว่าแกป่วยครับผมแกต้องเข้าทำการผ่าตัดหลายต่อหลายรอบเลยครับผมแล้วก็หลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยแกไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับแปลกไหมทำไมทอมครูซหรือโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งเท่เพราะว่าพวกเขาดูแลตัวเองตลอดเวลาไงแต่สำหรับแกเนี่ยแกไม่ได้ดูแลตัวเองครับแล้วแกเนี่ยมีปัญหาเรื่องครอบครัวเยอะมากครับเช่นทะเลาะกับเมียนะครับโดนเมียเก่าฟ้องกลายเป็นคนล้มละลายครับก็ถือว่าน่าสงสารเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แบรนเดอร์ฟิชเชอร์นะครับคุณเคยเป็นดาราในอดีตที่ผมชื่นชอบมากนะครับคนต่อมานะครับคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ใครหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบเขากันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเขาเป็นใครเรามาดูกันเลยเขาก็คือน้องเต้ Xen Fire นะครับเมื่อก่อนเนี่ยน้องเต้เนี่ยเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับว่ารีวิวปืนหรือว่าทำเกี่ยวกับว่าวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในปัจจุบันเนี่ยน้องเต้เนี่ยเลิกทำคลิปรีวิวปืนหรือว่าวิทยาศาสตร์เลยครับเขาไปทำรถ วี เอส นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ไปทำคลิปแบบโอ้โห กูจะพูดยังไงดีวะ ในปัจจุบันพี่ก็ยังดูคลิปเต้อยู่นะ แต่พี่มองว่าเต้เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเต้ คือพี่อยากจะเตือนสติเต้นะ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเต้แค่อายุ สิบเก้า ปี แต่ว่าเต้สามารถหาเงินได้อย่างมหาศาลจาก YouTube เนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ แต่เต้อย่าลืมนะครับว่าเงินที่เต้ได้จาก YouTube ก็คือเงินจากคนดูนะครับเต้ อยากให้เต้คิดสักนิดนึงนะครับผม ไม่ใช่จะเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะเต้ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันไม่จีรังหรอกเต้ คือวันนี้เราดัง แต่วันหน้าเราอาจจะดับได้ คือถ้ามีสองล้านสักนิดนึงเนี่ยมึงแบ่งให้กูบ้างกูจะเอาไปลงอ่างโอนเข้าบัญชีกูเลย <laughs> แซวเล่นเต้เออเพราะรักจึงหยอกนะก็ถ้าหลงทางเนี่ยก็สามารถกลับมาได้นะเต้มันยังไม่สายเกินไปนะครับเต้คนต่อไปครับผมก็เวลาเปลี่ยนครับมันมันมันก็ควรจะถึงเวลาที่จะจะต้องเปลี่ยนได้แล้วใช่ปะมันก็สี่ปีแล้วนะมันมันยังไม่เปลี่ยน
ทำไมอะ
เออเปล่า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 ครับท่านคือคือผมก็ไม่ใช่ว่าท่านบริหารเอ่อไม่ไม่ดีนะครับท่าน
ทำไมอะใครจะมีปัญหา
คือผมไปทำโพยในเพจนะครับเกี่ยวกับการเลือกนายกคนต่อไปว่าจะเป็นท่านหรือมิสเตอร์บีนแล้วคนในเพจส่วนใหญ่เขาเลือกมิสเตอร์บีนนะครับ
การเมืองวันนี้เราเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมถามไปที่ประชาชนทั้งประเทศนี้ว่าท่านต้องการอะไรบอกผมมา
พวกเราต้องการเอ่อนายกคนใหม่ครับท่าน ก็จริงๆ คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามเวลาใช่ไหมมันไม่มีใครที่แบบว่าจะอยู่แต่แบบเดิมหรอกเออผมก็โดนว่าเยอะเหมือนกันนะแบบว่าหลังๆมาทำไมพี่เปลี่ยนสไตล์การพากย์พี่ไปทำพากย์นรกมากขึ้น มีพากย์ไทยมากขึ้น ที่ผมพยายามทำพวกพากย์นรกหรือว่าพากย์ไทยมากขึ้นเนี่ยความฝันผมคือผมอยากเป็นนักพากย์เว้ยมันมีเม้นต์นึงเนี่ยมาบอกว่าพี่เจมส์หลังๆมาบอกว่าพี่พากย์ดูเหมือนเป็นมืออาชีพมากขึ้น พี่ไม่พากย์เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นสไตล์เดิมเอ้าไอสัตว์คือกูก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นดิกูก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นมืออาชีพขึ้นดิถ้าเราอยู่แต่แบบเดิมเนี่ยเราก็ไม่พัฒนาจริงไหมผมคิดว่าช่อง JZB เนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ทำเกี่ยวกับ สิบ อันดับ แล้วก็มหากาพย์หรือว่ามุกเกียนหนัง ผมอยากให้คนรู้จัก JZB ในฐานะนักพากย์คำว่านักพากย์เนี่ยมันต้องทำได้หลายอย่างครับ มันต้องทำทั้งพากย์นรกทำทั้ง สิบ อันดับทำทั้งมหากาพย์ทำทั้งมุกเกียนหนังทำทั้งพากย์ไทย คือมันสามารถทำได้หลายอย่างที่มันเป็นคอนเทนต์พากย์นั่นคือช่อง JZB ครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ยคนเรามันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเปลี่ยนแล้วเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะอยู่แต่แบบเดิม ถ้าปัจจุบันเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมหรือน้องๆทำอยู่เนี่ยมองว่ามันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ดีก็อยากให้เปลี่ยนนะครับผมมันยังไม่สายเกินไปนะครับเปลี่ยนได้ อะไรที่เราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้วเนี่ยมันดีแล้วเราก็ทำต่อไป แต่ถ้ามันทำแล้วมันไม่ถูกต้องมีคนเตือนอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแก้ไขมันให้ดีขึ้นได้เมื่อนานๆทีกูจะพูดอะไรหล่อๆเป็นสาระโอ้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ